สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ กับข้าววันนี้ของเรานะครับ <laughs> ที่นำมาจากสวนทั้งหมดเลยนะครับ จากโคกหนองนาของเรานะครับ ได้เมื่อวานได้หว่านแหมาได้สี่ตัวนะครับ ย่างหมดเลยอ่ะ
กันสั่น
ก็มีผักถั่วพูผักลิ้นฟ้านะครับ น้ำพริกน้ำจิ้มโอ้นะครับ ปลาก็มันหยดติ๋งเลยนะครับ มาครับท่านผู้ชมกินข้าวด้วยกันนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับ โอ้ดูปลาหมอนะครับ ตัวค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับ เอามานี่ปลาปลดปลาออกหน่อยดิ
ติดนี้ ติดเหล็ก
จับไปทางนี้ นี่ครับโอ้ปลาหมอมันปลาจาระเม็ดก็มันปลาตะเพียนเนาะมันมากเลยร้อนๆเลยครับท่านผู้ชมเพิ่งเอาลงจากเตาเลยนะครับ
ร้อนจากเตาเลย
แซ่บๆครับพี่น้อง
ปลาหมอ
มันมากเลยเนี่ย
นี่ก็ปลานิล
น้องน้องหมูเลย
ก็ปลามีสี่ชนิดนะคะ ชนิดละตัว
นี่แหเดียวนั่นนี่แหเดียว
แหเดียวแหเดียวแต่ว่าปล่อยด้วยเนาะ
แหเดียวจบ
อันตัวเล็กเราก็เอาไปปล่อยไว้ข้างนอก
เมื่อเช้าก็ต้มปลา
ค่ะ
เมื่อวานก็ตกเบ็ดวันนี้หว่านแหครับ
โอ้โอ้โอ้ ติดติด
กินเมนูปลา
ทุกวัน
ทุกวันนะครับ อายุเยอะแล้วกินต้องกินปลาเนาะ <laughs> มาครับกินข้าวด้วยกันนะครับ นี่แค่นี้ก็แซ่บหลายแล้วครับนี่ น้ำพริกนี่อดไม่ได้เลยบ้านเรานะครับน้ำพริกปลาร้านะครับ น้ำพริกจิ้มแจ่วบ่
แล้วก็มีอันนี้
เนาะ
อาหารพื้นบ้านเหมือนกัน
โอ้ นี่บ่ โอ้เขาเรียกว่าไอ
พี่สาวเอามาให้พี่สาวเอามาให้
้ นี่เนาะ
กลอย
กลอยกลอยกลอยโอ้โหครับนี่
กลอยนึ่ง กลอยนึ่งข้าวเหนียว
หลัง เขาเรียกว่าของหวานหลัง ไอ้
ข้าว
ข้าวนะครับ กินข้าวเสร็จก็มีของหวานด้วยนะครับ กล้อยนะครับ มีกล้อย กระด้วยกระด้วย
กล้อยนึ่งข้าวเหนียว
นึ่งข้าวเหนียวโอ้ นะครับ พาท่านผู้ชมได้มากลืนน้ำลายด้วยกัน <laughs> นะครับ
ที่ชอบก็ที่หนูชอบมากเลยก็คืออันนี้
ลิ้นฟ้า
ใช่ค่ะ
ลิ้นฟ้านี่เขายำกินได้นะ
แม่เคยยำ
ไอ้
ลาบ
ลาบหรือยำ
ลาบค่ะ เหมือนลาบแหละ ลาบใส่หมูสับ อร่อยขม
ครับขออนุญาตนะครับ กินข้าวก่อนเนาะนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ มากินข้าวด้วยกัน สวัสดีครับ
ไอ้หม้อ